นี่เพิ่งได้กล้องติดรถยนต์ตัวใหม่มาครับ Hikvision D วัน Pro ความละเอียด สอง เค มี Wi-Fi ในตัวนะครับ อุปกรณ์ติดตั้งต่างๆ มีมาให้ครบถ้วน ติดตั้งง่ายได้ด้วยตัวเองครับ เพียงแค่ลอกสติกเกอร์ สาม เอ็ม ตรงนี้ออกนะครับ หรือว่าจะติดบนฟิล์มก็ได้นะครับ มีฟิล์มใสมาให้รองไว้ก่อน แล้วก็ตัวกล้องแปะเข้าไปครับ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะครับ ด้านข้างมีช่องเสียบ ยู เอส บี พร้อมกับช่องใส่การ์ดอยู่บริเวณนี้ รวมไปถึงครับตัวกล้องเมื่อติดตั้งไปแล้วนะครับ ก็สามารถปรับมุมมองได้ สามารถหมุนได้ถึง สามร้อยหกสิบ องศาเลย ตัวกล้องไม่มีจอนะครับ แต่มีไฟสีแดงติดบอกไว้ว่าตัวกล้องกำลังบันทึกอยู่ และมุมมองภาพตอนกลางคืน โอ้โห นี่ ชัดเจนแจ่มแจ้งคมชัดนะครับ หรือว่าจะย้อนแสง เอช ดี อาร์ ขับรถผ่านไปผ่านมาก็มองทะเบียนได้อย่างชัดเจนเลยนะครับ รวมไปถึงตอนกลางวันนี้ยิ่งชัดตาแตกเข้าไปใหญ่ ตัวกล้องราคาเพียงแค่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทเท่านั้นนะครับ กับ Hikvision D วัน Pro ตัวนี้บอกเลยว่าคุ้มค่าน่าใช้งานมากๆนะครับ